รายการนี้เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย
สวัสดีครับ คุณชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงประภาวลีลาภะชั้นสามทับเจ็ดค่ะ
คุณเป็นหัวหน้าห้องของห้องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมมีเรื่องอยากจะสอบถามหน่อยครับ
ได้ค่ะ
ผมอยากถามผมอยากทราบว่า จากเหตุการณ์ช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา ช่วงปิดเทอมช่วงปิดเทอมโควิดเนี่ย คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ ที่ปิดเทอมมาหลายวัน
ก็รู้สึกดีค่ะ แต่ก็ไม่ดีอย่างหนึ่งก็เพราะว่าเราไม่ได้มาเรียน แล้วเราอาจจะเรียนไม่ทันหรือว่า เรียนไม่ทันตามหลักสูตรอะค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงกับการเรียนออนไลน์ครับ
ก็รู้สึก ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าการเรียนออนไลน์มันทำให้เราไม่ค่อยเข้าใจ พอเราจะถามครูที่อยู่ในออนไลน์เราก็ถามไม่ได้ เพราะว่าครูเขาอยู่ในกล้อง
อืม
เราถามไปก็ไม่มีใครตอบเรามา
ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
我和你飞到蓝蓝的天边。
ครับ คุณชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนภารัตน์สาครค่ะ ชั้นม สามทับเจ็ดค่ะ
วันนี้ผมจะสัมภาษณ์จะมาสัมภาษณ์คุณสามอย่างสามข้อนะครับ ข้อแรก ผมอยากถามคุณว่า คุณรู้สึกอย่างไรกับการ ปิดเทอมเพิ่มของเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดครับ
ก็ รู้สึก ดีและไม่ดีค่ะ ที่ดีก็คือมีเอ่มช่วยหยุดอยู่บ้านแบบว่าป้องกันการติดโรคค่ะ
ต่อไปนะครับอยากถามว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับการเรียนออนไลน์ครับ
ก็รู้สึก ก็เป็นเทคโนโลยีที่แบบเข้ามาใหม่อะค่ะ ก็ก็รู้สึกดีอยู่นะคะ แต่ว่าเรียนอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ
ต่อไปนะครับ ผมอยากทราบผมอยากทราบว่า คุณรู้สึกอย่างไรกับการเปิดเรียนมาพร้อมกันครับ
ก็รู้สึกดีค่ะ ที่ ได้ได้เจอเพื่อนใหม่ แล้วก็ได้เจอคนในโรงเรียนใหม่ ๆ ด้วยค่ะขอบคุณ
我和你飞到蓝蓝的天边。